สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำตาลมียางรถแทรกเตอร์มือสองมาแนะนำเหมือนเดิมนะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาขอบ 26 นะคะ ตัว 13.6-26 ราคาไม่แรงก็ทางนี้เลย ตัวนี้เป็นยางโอตานินะคะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์แท้ไม่ใช่ยางรอดอก ขนาด 13.6-26 นะคะ เป็นล้อยางหลังรถแทรกเตอร์ 45 ถึง 51 แรงม้านะคะ ตัวนี้ F35 นะ รุ่น F35 นะคะยางหลังนะคะ 45 ถึง 51 แรงม้าใส่ได้หมดเลยนะคะ ยันมาคูโบต้ายางโอตานิยางเปอร์เซ็นต์แท้ไม่ใช่ยางรอดอกนะคะสำหรับตัวนี้ไม่มีแผลปะไม่มีแผลรั่วนะคะ ไม่มีปะด้านในสักจุดเลยนะ ไม่มีแผลรอยตะปูเลยนะคะ แล้วก็ขอบกระทะไม่บิ่นไม่แตกนะคะ พาชมด้านในเนาะไม่มีแผลนะคะสำหรับตัวนี้ แต่ว่าดอกยางเขาไม่สูงเท่านั้นเองนะคะ ดอกยางไม่ค่อยสูงเนาะน้ำตาลปล่อยไปราคาไม่แรงค่ะ คู่นี้น้ำตาลให้ไปคู่ละ 5,500 บาทเท่านั้น ราคานี้ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ทั่วประเทศไทยไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มแล้วนะคะ อยู่พื้นที่ห่างไกลก็ราคานี้ราคาเดิมเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ เก็บเงินปลายทางนะคะ เรามีเก็บเงินปลายทางด้วยเนาะแล้วก็ไม่ชาร์จเพิ่มนะคะ ราคาเดิมเลย 5,500 บาทเนาะพี่ๆท่านใดที่สนใจโอตานิคู่นี้นะคะ 243 นะคะ สนใจตัวนี้ก็แจ้งมาหาน้ำตาลได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ID Line ตามนี้เลยค่ะ 0875734727 ID Line น้ำตาล 2611 นะคะร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เปิดทุกวันนะคะ 365 วัน ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะ หัวดอกไม่มีแตกนะคะ ก็ตามนี้เลยเนาะพี่ๆท่านใดที่สนใจนะ มารับเองหน้าร้านได้ทางร้านเราลดในส่วนของค่าขนส่งให้นะคะ แล้วก็ ร้านเราเปิดทุกวันนะคะ 365 วันเลยเนาะแต่ก่อนมาต้องโทรแจ้งกันก่อนนะคะ ว่าจะมาชมยางรหัสตัวไหน เพราะว่า ยางมันสามารถขายจองได้ตลอดเวลาเลยนะคะ พี่ๆท่านใดที่มาอาจจะไม่ได้เจอยางนะถ้าไม่โทรแจ้งกันก่อนนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวน้ำตาลขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะ สนใจยังไงก็โทรมาเลยสำหรับคู่นี้ 5,500 บาทเท่านั้นนะคะ